ตลาดโบ๊เบ๊สัญจร
สวัสดีครับ อันนี้ทำอะไร
ข้าวปั้นหน้าปลาแซลมอนครับ
ข้าวปั้นหน้าปลาแซลมอนนะครับ
อันนี้ชิ้นใหญ่นี้ชิ้นละ10 บาท
พามาชมนะฮะหลังครัวนะครับร้าน Otoro sushi นะครับ อันนี้ทำกันใหม่ๆนะฮะประสบการณ์นี่รับประกันนะครับ เชฟนี่ 30 ปีนะฮะอยู่โรงแรมมาก่อนนะครับ ผมก็เพิ่งทราบข้อมูลเหมือนกันนะฮะ ก็ได้ข้อมูลก็มาสอบถามกันดูนะฮะ คือทำกันใหม่ๆนะครับ ซูชินี่มีหลายร้านนะฮะแล้วแต่หลักการว่าเขาจะทำแบบไหนนะครับ
เชฟประจำร้าน เชฟเมียสั่ง วันหนึ่งนี่ทำเยอะขนาดไหนครับ
ทำ เยอะครับ
ประมาณ
ประมาณ 2,000 กว่า ชิ้นอะ
กว่าชิ้น 2,000 กว่าชิ้น
ครับ 2,000 กว่าชิ้นอะ
โอ้เยอะมากเลยนะ แต่ก็แล้วแต่วันนะเนาะ
ครับ
แต่เรารู้ระดับอยู่ใช่ไหม
รู้ครับ
ว่าวันไหนขายได้เยอะได้น้อย
ก็ทำตาม ประเมินลูกค้าว่าเดินเยอะไม่เยอะครับเดินเยอะก็ทำ
เพราะว่าเราทำเพิ่มได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆครับทำเติมเรื่อยๆหมดก็ทำเติม
ใหม่ตลอด
มันใหม่ตลอดนะครับ มา ช้า ก็ยังใหม่ได้ทานของใหม่ เรื่อยๆ
Otoro sushi
Otoro sushi
นี่ใหม่ครับ โอโทโร่ซูชิ อันนี้ หน้า
อันนี้ หน้ายำสาหร่ายครับอันนี้ไข่นกทา ท็อปด้วยไข่ปลา ครับอันนี้ฟูโตมากิจะมีหลายไส้หน่อยด้านใน อันนี้แคลิฟอร์เนีย คลุกไข่กุ้ง หน้าสลัดต่างๆครับหน้ามีหลายหน้าทั้งหมด
นี่จะเป็นหอย
30 วันอันนี้เป็น อันนี้นี่ขึ้นทำขึ้นมาเองครับอันนี้
อ๋อ
ปรุงขึ้นมาเองเป็นรสชาติของญี่ปุ่นแล้วเอา หอยแมลงภู่ครับมาปรุงรสหอยแมลงภู่ปรุงรสสไตล์ญี่ปุ่นครับ
เมื่อก่อนพี่ทำงานอะไร
อยู่โรงแรม
อยู่โรงแรมมาก่อน
ครับโรงแรม พินพาเลสในกรุงเทพอะครับ
อ๋อ ก็เลยได้วิชามาแต่ปกติเขาก็ไม่ค่อยทำขนาดนี้นี่
30 กว่าปีอยู่ในวงการตัวนี้ ตลอดเลยครับ
อ๋อซูชิเนี่ยนะ
ครับ ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
มันเป็นบาร์เป็นอะไรเงี้ยเหรอเป็นร้านเหรอ
มันเป็นครัวร้อนครัวเย็นในร้านอาหารก็อยู่ ครัวเย็นแบบนี้ทำตลอดครัวซูชิตลอดประจำ
อืม ถึงว่านะ จริงๆซูชิมันก็มีหลายร้านนะเนาะที่เขาทำกัน
มีซอสมีสูตรซอสมี หลายๆอย่างหลายๆหน้า อันนี้ออกยังไม่หมดนะครับ
เสียงมันเข้า
อันนี้แค่30กว่าหน้า
อืม
ยังมีอีก
คือ
ค่อยๆออกมาเรื่อยๆเรื่อย
ตอนที่อยู่โรงแรมนี่ทำเยอะขนาดไหนประมาณกี่หน้า
ๆไม่เยอะนะครับทำไม่เยอะเพราะว่าทำตามเมนู
เหรอ ไม่ อ๋อ
คือลูกค้ามาสั่งก็ตามเมนูเลย
อ๋อสั่งแล้วก็ทำ
ใช่ครับ
แต่อันนี้คือทำมารอ
แต่บางทีก็ไปอยู่ coffee shop ทำเป็นบุฟเฟ่ให้ลูกค้า ได้ด้วย
อ๋อ
เราทำทีละเยอะลูกค้าทีละพันสองพันคนอย่างเงี้ย
อืมมืออาชีพจริงๆนะ โอเคครับ โอเคครับ
แล้วพบกันนะครับ